เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน นักโหราศาสตร์ และที่ปรึกษาธุรกิจ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ตามปฏิทินโหราศาสตร์ ฉบับสุริยญาติอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีธนูไปสู่ราศีมังกร ซึ่งถือเป็นดาวใหญ่ดวงสุดท้ายที่จะทำการย้ายในรอบพุทธศักราชนี้ ซึ่งแน่นอนก่อนที่ท่านจะรู้ว่าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ส่งผลดีผลเสียอย่างไรกับดวงชะตาของท่าน คลิปนี้ผมอยากจะเรียนแนะนำให้ท่านรู้จักความหมายที่แท้จริงของดาวเสาร์และอยากนำเรียนให้ท่านรู้ถึงดาวเสาร์ในตำแหน่งเกิดของท่าน หรือเรียกว่าดาวเสาร์ในพื้นชะตานั้นอยู่ในเรือนอยู่ในภพอะไร เอารู้ไปทำไมอาจารย์ รู้แล้วได้ประโยชน์ครับถ้าท่านรู้ว่าพื้นชะตาของท่านนั้น ดาวเสาร์อยู่ในเรือนอะไรอยู่ในภพอะไร ทุกอย่างจะชัดเจนยิ่งกว่าใช้เลนหลายล้านพิกเซล ดาวเสาร์ย้ายไปไหน อยู่ตรงนั้น 2 ปีครึ่ง ระยะเวลาไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าดีคือดีไปเลย 2 ปีครึ่ง ถ้าเสียคือเสียไปเลย 2 ปีครึ่ง ในโหราศาสตร์ดั้งเดิมครับได้บอกไว้ว่าหากว่าต้องการดูกิเลสสมบัติให้ดูดาวศุกร์แต่ถ้าดูโทษทุกข์ให้ดูที่ดาวเสาร์กิเลสหมายถึงความปรารถนาอารมณ์ของคนคนนี้เป็นอย่างไรดูที่ดาวศุกร์หมายเลข 6 สมบัติไม่ใช่สมบัติเมธานีดาราภาพยนตร์ยุคเก่า สมบัติคือทรัพย์สินเงินทองของบุคคลผู้นี้มีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ดูที่ตำแหน่งของดาวศุกร์ในพื้นชะตา ดูโทษทุกดาวเสาร์ครับเมื่อฟังอย่างนี้หลายท่านก็จะเชื่อว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวไม่ดีเพราะเป็นดาวโทษทุกข์อย่าเพิ่งสรุปครับท่านผู้ชมผมให้ท่านนึกถึงสิ่งที่ท่านไม่ใช้มีอะไรล่ะกระดาษห่อขนมขยำขยำทิ้งซากพืชซากสัตว์หนูมาตายในบ้านเอาใส่ถุงพลาสติกทิ้งปลาที่เลี้ยงอยู่ตายเอาใส่ถุงพลาสติกทิ้งเศษอาหารที่เรารับประทานแล้วเกิดการบูดเน่าเสียเราทิ้งฝุ่นจากเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ของเหลือใช้ที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้เรารวมกันลงถังมันคือขยะครับขยะเมื่อกองรวมกันเน่าเสียและหมักหมมในที่สุดขยะนั้นจะกลายเป็นปุ๋ยถ้าเรานำปุ๋ยมาใส่ต้นไม้เป็นยังไงครับต้นไม้ก็จะเติบโตให้ดอกออกผลมีใบที่เขียวชอุ่มมนุษย์จะนำมาบริโภคหรือชื่นชมความงามก็ได้ หรือขยะนั้นทับถมหมักหมมกันนานๆเข้าจากปุ๋ยจะกลายมาเป็นพื้นดินครับจากพื้นดินอัดแน่นมากขึ้นก็จะกลั่นตัวกันกลายเป็นน้ำมันกลายเป็นหินกลายเป็นทองคำและกลายเป็นเพชรในที่สุดนี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของดาวเสาร์ในแนวทางของผมดังนั้นผมถือว่าดาวเสาร์นั้นคือความแกร่งซึ่งใน12ตำแหน่งดวงชะตาของท่านตามวันเดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดผูกดวงขึ้นมาดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งใดท่านก็จะมีความแกร่งในเรื่องนั้นและถ้าหากว่าใช้ความแกร่งนั้นให้ถูกที่ให้ได้ประโยชน์ความแกร่งจะกลายเป็นความเก่งสามารถนำไปสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้ สำหรับท่านใดที่มีความรู้ด้านโหราศาสตร์นำเรียนว่าต้องเป็นปฏิทินสุริยญาติแนวทางของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วนะครับให้ท่านดูในดวงชะตาว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนอะไรอยู่ในภพอะไรส่วนท่านที่ไม่มีความรู้ด้านโหราศาสตร์ผมอยากให้ท่านชมคลิปวิธีหาลัคนาด้วยตัวเองซึ่งผมทำไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วหลังจากท่านชมคลิปนี้เสร็จท่านก็ไปติดตามได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้แล้วก็ไปหาครับดาวเสาร์หมายเลข7อยู่ตรงไหน ตามตัวอย่างนี้เรียกว่าจักรราศีแบ่งออกเป็นช่องๆครับสมมุติว่าผูกดวงหรือวางดวงดาวแล้วอันนี้คือลัคนาราศีเมษครับเครื่องหมายสีแดงตรงนี้คือลัคนาก็คือตำแหน่งเกิดตำแหน่งเริ่มต้นของดวงชะตานะครับเรียกว่าตนุตนุก็คือตนนะฮะเป็นตัวตนของท่านเองแล้วก็ไล่เรียงลำดับทวนเข็มนาฬิกาถัดมานะฮะกระดุมพระสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะสุดท้ายเลยนี่คือวินาศโดยตามตัวอย่างนี้ลัคนาราศีเมษดาวเสาร์อยู่เรือนปัตตนินะครับ เพื่อให้ท่านเห็นภาพมาดูอีกตัวอย่างครับเมื่อครู่นี้คือลัคนาราศีเมษและดาวเสาร์สถิตเรือนปัตตนิแต่ตอนนี้เป็นลัคนาราศีสิงห์นะครับสังเกตว่าตำแหน่งตนุก่อนหน้านี้อยู่ข้างบนตอนนี้ขยับลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเช่นเดียวกันนับต่อไปทวนเข็มนาฬิกาครับจากตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งกระดุมพระสหัชชะแล้วก็มาสิ้นสุดที่วินาศไล่เลียงตามลำดับโดยตามตัวอย่างนี้ดาวเสาร์หมายเลข7กุมลัคนาของราศีสิงห์นะครับผมเน้นย้ำในประเด็นสำคัญว่าสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้โหราศาสตร์ถ้าได้ไปวางดวงดาวหรือผูกดวงตามคลิปวิธีค้นหาลัคนาตัวเองท่านก็จะเข้าใจแล้วก็ให้ท่านดูว่าตัวเองนั้นลัคนาสถิตราศีอะไรและดาวเสาร์หมายเลข7อยู่ตรงไหน และช่วงเวลาความบันเทิงต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพบกับความรู้โหราศาสตร์ว่าด้วยดาวเสาร์12 ตำแหน่งในพื้นชะตาเพื่อดูว่าจุดแข็งหรือความแข็งแกร่งของท่านนั้นอยู่ตรงไหนอันจะนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนขอเชิญท่านติดตามรับชมรับฟังณบัดนี้ ดวงชะตาบุคคลใดก็ตามดาวเสาร์กุมลัคนาหรือเรียกว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนตนุคำว่าตนุตัดสระอุออกก็คือตนไม่ต้องเสียใจครับถ้าพ่อแม่ไม่รักเอาไปให้ย่าไปให้ยายเลี้ยงตั้งแต่เกิดมาก็เห็นหน้าย่าเห็นหน้ายายเป็นหลักพ่อแม่โผล่มาแวบๆเรียนหนังสือก็เข้ากลุ่มเพื่อนเขาไม่ค่อยได้ไปทำงานเจอแต่คนเอาเปรียบคนชอบอวดเก่งอวดเบ่งเข้าใส่และโดยส่วนตัวเองไม่ว่าท่านจะทำอะไรวิถีชีวิตของคนที่เสากุมลักหรือเสาอยู่เรือนตนุหรือเสาอยู่ในตำแหน่งเกิดมักจะเจอปัญหาอุปสรรคเสมอๆไปเดินแถวเข้าแถวทำบัตรประชาชนเขาทำกันผ่านลืมลืมลืมพอคนนี้เดินเข้าไปถึงปุ๊บไฟดับเครื่องแห้งพลุกนี้มาทำใหม่คนข้างหลังอีก20คนไม่ได้ทำ ผมเรียนแนะนำครับดวงชะตาของใครก็ตามเสากุมลักวิธีที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นแกร่งและมั่นคงยั่งยืนท่านต้องเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างเจอคนเกลียดเราอย่าไปหนีครับคนนี้มันเกลียดไม่เอาเดินเข้าไปหา เดินเข้าไปคุยรู้ว่าเขาเกลียดรู้ว่าเขาว่าต้องพบกับปัญหาครับมีปัญหาอุปสรรคอย่าถอยอย่าหนีเพราะหนีปัญหาก็เหมือนกับขยะที่ยังไม่ผ่านการหมักหมมถมเทจนกลายเป็นทองคำจนกลายเป็นเพชรถ้าท่านเร่งปฏิกิริยาโดยการเข้าพบเข้าชนเจอปัญหาตรงไหนเข้าชนในที่สุดความคุ้นเคยจะเกิดกับตัวเราเพราะมนุษย์มีสมองที่บันทึกการจดจำและจะกลายเป็นความด้านชาเป็นความชาชินครับคนที่ถือว่าเป็นยอดคนก็คือใครด่าใครว่าไม่รู้สึกเจ็บใครทำให้เจ็บยังยิ้มได้นี่คือยอดคนครับ ถ้าท่านไม่สู้ท่านก็จะกลายเป็นขยะชีวิตทั้งชีวิตจะหาความรุ่งเรืองไม่ได้ไปไหนคนก็หนีคนก็เมินแต่ถ้าท่านเดินเข้าไปหาในที่สุดความเก่งความแกร่งของท่านนั้นจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับท่าน เมื่อวางดวงดาวหรือผูกดวงดาวเสาร์อยู่ในเรือนกระดุมพระคำว่ากระดุมพระเป็นภาษาสันสกฤตครับกระดุมพระกระดุมพีก็คือสิ่งที่หมุนได้สิ่งที่หมุนได้คืออะไรคือเงินครับเงินเมื่อจ่ายออกไปมูลค่าของเงินจะเพิ่มขึ้นนี่คือความหมายดังนั้นเรือนกระดุมพระตำแหน่งกระดุมพระก็คือตำแหน่งการเงินเสาอยู่เรือนการเงินท่านจะประสบความสำเร็จได้ท่านต้องเป็นคนที่คิดใหญ่ทำใหญ่แบบมิต้าเคียวเซล่าเขาโฆษณาว่าเล็กๆมิต้าไม่ ใหญ่ๆมิต้าทำไม่ใช่เครื่องไหม้นะครับหมายถึงเขาไม่ทำแต่เขาทำใหญ่ๆสิ่งที่ท่านควรทำคือการศึกษาหาความรู้จะไปอบรมไปหาข้อมูลอะไรก็ตามเพื่อทำโครงการใหญ่ทำงานใหญ่เท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จเอาเงินมันไม่มีอาจารย์เงินไม่มีก็ต้องแสวงหาและสะสมพร้อมกับการบ่มเพาะความรู้ความชำนาญและข้อมูลเช่นผมยกตัวอย่างว่าชาวบ้านเขาคิดจะเปิดโชว์รูมรถแต่ดวงชะตาของท่านเมื่อเสาอยู่ในตำแหน่งการเงินท่านต้องคิดสร้างโรงงานผลิตรถชาวบ้านชาวช่องเขาคิดจะเปิดร้านซักอบรีดปัจจุบันนี้ธุรกิจซักอบรีดน่าจะไปได้ดีแต่สำหรับดวงชะตาของท่านต้องคิดสร้างโรงงานผลิตเครื่องซักอบรีดเพื่อจะไปตั้งวางทั่วประเทศหรือเพื่อขายให้กับกลุ่มคนเหล่านี้นอกเหนือจากนั้นครับดาวเสาร์ตำแหน่งการเงินเงินหนักเงินยืดเยื้อเงินยืดเยื้อคืออะไรครับคือเงินของเราเราไม่สามารถใช้เงินตรงนี้ได้เอาไปให้คนอื่นเขายืมเขาเอากลับมาใช้ได้ดอกเบี้ยดวงนี้ทำลักษณะนี้แล้วท่านจะรุ่งความเก่งความแกร่งของท่านอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะมาต่อดวงชะตาบุคคลใดก็ตามวางดวงดาวผูกดวงแล้วปรากฏว่าดาวเสาร์หมายเลข7อยู่เรือนสหัชชะคำว่าสหัชชะแปลว่าสังคมสังคมคือการรวมตัวของสิ่งหนึ่งสิ่งหลายๆสิ่งมารวมกันท่านจะมีข้อเสียในตัวเองคือพูดไม่เก่งเขียนไม่ค่อยเป็นเวลาสื่อความหมายกับใครนะครับผู้รับสารมักจะตีความหมายผิดคนที่เสาอยู่สหัชชะเนี่ยเพื่อนไม่ค่อยอยากคบเพราะอะไรเพราะว่าพูดไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยเก่งสื่อความหมายยากสื่อความหมายลำบากเข้าไปในกลุ่มเพื่อนเพื่อนก็เห็นเราเป็นตัวตลกถ้าท่านถอยถ้าท่านไม่สู้ก็จะเป็นข้อบกพร่องในตัวของท่านไปตลอดผมเรียนว่าให้ท่านแก้ไขตัวเองฝึกฝนตัวเองเขียนไม่เก่งสื่อความหมายไม่ได้พยายามจะต้องสื่อและบอกกับทุกคนว่าเราพูดไม่เก่งนะพูดไม่ค่อยเป็นนะเราเขียนหนังสืออาจจะเขียนตกตกหล่นหล่นผิดบ้างหากว่าเขารับสารและเขาสงสัยให้ถามเราหากว่าเขารับสารและเขาไม่เข้าใจให้ถามเราให้ท่านเปิดตัวด้วยวิธีนี้การเปิดตัวและการฝึกฝนในที่สุดตรงนี้จะกลายเป็นความแกร่งและความเก่งของท่านทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาเรื่องการพูดและในการแก้ปัญหาเรื่องการเขียน วางดวงดาวผูกดวงดวงชะตาของใครดาวเสาร์หมายเลข7อยู่ในเรือนพันธุดวงแบบนี้ครับถ้าท่านซื้อบ้านไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ถ้าเป็นบ้านใหม่เมื่อไหร่ก่อนที่ซื้อเนี่ยโอ้โหเงินดีงานดีพอซื้องานเลิกจ้างเลยบริษัทปิดเงินเริ่มฝืดเคืองเลยบ้านที่เขาซื้อทั้งโครงการเนี่ยหลังอื่นเขาอยู่ดีมีสุขแต่ท่านซื้อบ้านน้ำรั่วพื้นทรุดเมื่อท่านไม่มีเงินบ้านก็มีปัญหาที่สุดบ้านหลังนี้จะเก่า แก้ไขไม่ยากครับถ้าท่านต้องการจะมีความมั่นคงเรื่องของบ้านครับท่านต้องซื้อบ้านเก่าบ้านมือสองบ้านที่ถูกขายทอดตลาดผุพังจนแทบจะเหลือเป็นซากบ้านท่านไปอยู่ปรับปรุงบำรุงรักษาไปยิ่งทำยิ่งดูแข็งแกร่งครับแล้วก็จะอยู่ได้มั่นคงเช่นเดียวกันถ้าท่านจะเลือกซื้อที่ดินต้องไปหาที่ดินในบริเวณรกร้างอยู่ในบริเวณเนี้ยครับอยู่ในลักษณะนี้จะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาของใครก็ตามดาวเสาร์หมายเลข7สถิตเรือนปุตตะ ถ้ามีลูกน้องมีผู้ช่วยงานลูกน้องที่มีความสมบูรณ์เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยสั่งอย่างจะทำอย่างพอเราเผลอก็จะเกเรไม่ทำงานพานทำให้งานธุรกิจของท่านการงานของท่านถดถอยและเสียหายท่านจ้างลูกน้องไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่รอบก็ตามคนนี้มีข้อเสียตรงนี้พอเจอคนใหม่เจอกลุ่มใหม่ก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งแทนที่ลูกน้องจะมาช่วยเรากลับกลายเป็นว่าเราจ้างลูกน้องมาเหมือนเป็นเจ้านายเรา ผมเรียนแนะนำว่าไม่ว่าท่านทำธุรกิจหรือทำการงานใดก็ตามลูกน้องบริวารที่ท่านจะใช้งานเนี่ยต้องเป็นคนหนึ่งอายุมากกว่าสองเป็นคนที่มีใบหน้าเคร่งขรึมไม่ค่อยพูดใบหน้ามีความเครียดตลอดเวลาสามคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนเหล่านี้เป็นคนที่มีความทุกข์ครับมุ่งเน้นจะทำงานเพื่อให้ลืมความทุกข์ซึ่งลักษณะของคนเหล่านี้เท่านั้นที่จะเป็นคนที่เสริมสร้างบารมีความรุ่งเรืองความสำเร็จให้กับท่านดวงนี้ต้องหาบริวารแบบนี้แล้วท่านจะเก่งท่านจะแกร่งครับ ดวงชะตาใครก็ตามเมื่อทำการวางดวงดาวหรือผูกดวงแล้วดาวเสาร์อยู่ในเรือนอริคำว่าอริความหมายชัดเจนตรงตัวก็คือศัตรูแต่ถ้าแปลในแนวทางผมยังหมายถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆดาวเสาร์อยู่อริทำให้ท่านเป็นคนที่หนักธาตุไฟ เรียนแนะนำว่าความสำเร็จความเก่งความแกร่งของท่านจะต้องเลือกอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลความเย็นไปอยู่ยุโรปไม่ได้ครับถ้าจะเดินทางไปทำธุรกิจทำการงานต่างประเทศให้ไปที่โจฮันเนสเบิร์กไปที่อินเดียแล้วท่านจะประสบความสำเร็จข้อสำคัญครับไปอยู่ที่ใดก็ตามเรื่องของคำพูดต้องระวังเรื่องของพฤติกรรมต้องระวังหากว่าไปทับเส้นหรือไปสร้างความไม่พออกพอใจให้กับใครพยายามตัดปัญหาอย่าสร้างศัตรูเพราะถ้าสร้างศัตรูจะเจอศัตรูที่กัดไม่ปล่อยนี่คือจุดที่จะทำให้ท่านเก่งท่านแกร่งครับ ลำดับถัดมาดาวเสาร์อยู่ในเรือนปัตตนิถ้าเกิดลัคนาราศีมีนหรือลัคนาราศีกันดาวเสาร์สถิตเรือนปัตตนิปัตตนิก็คือคู่ครองหรือหุ้นส่วนคนลัคนาราศีมีนกับคนลัคนาราศีกันเป็นคนช่างเลือกอยู่แล้วอย่างราศีมีนจะเป็นคนคิดมากวิตกกังวลเจอคนนี้แล้วเขาจะรักเราจริงไหมจะแต่งงานกับเขาดีไหมเขามาขอแต่งงานคิดแล้วคิดอีกราศีกันก็ช่างเลือกครับคิดแต่ความสวยหรูดูดีอนาคตชีวิตครอบครัวจะดูดีไหมถ้าเสาไปอยู่ในเรือนคู่อันนี้คือหนักเข้าไปใหญ่ ถ้าอยู่ในเรือนคู่สองราศีนี้จะแต่งงานช้าถึงช้ามาก หรืออาจจะไม่แต่งเลย ถ้าเป็นดวงอื่นๆครับ ชีวิตของคนเราจะมี2ด้านหลักๆ 1เรื่องของการงานการเงิน 2คือเรื่องของครอบครัว ถ้าครอบครัวมีปัญหาการงานการเงินประสบความสำเร็จได้ยาก ผมเรียนว่าใครที่เสาอยู่ในเรือนคู่ครับ คู่ครองของท่านต้องเป็นคนสูงวัย อายุมากกว่าจะเป็นแก่วันแก่เดือนแก่ปีก็ตามสำหรับคุณสุภาพสตรี หรือถือเสมือนสุภาพสตรี มีคู่ปกติต้องหาคู่ที่อายุมากกว่าอยู่แล้ว ถ้าเสาอยู่ในเรือนคู่ต้องหาอายุมากกว่ามาก ขั้นต่ำก็คือห่างกัน 5 ปี 7 ปี 12 ปีถึง 13 ปี หรือเลือกคนที่มีบุคลิกลักษณะตามอิทธิพลของดาวเสาร์คือคนใบหน้าเคร่งขรึม คนที่ดูเหมือนมีความเครียดตลอดเวลา ถ้าท่านได้ใช้ชีวิตคู่กับคนลักษณะนี้ ชีวิตของท่านที่เคยดอกแดกดอกแดกไปไม่รุ่งสักทีจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันพากันรุ่ง ดวงต้องเป็นแบบนี้ความเก่งความแกร่งของท่านอยู่ที่คนแก่ครับ ดาวเสาร์อยู่เรือนมรณะล่ะมรณะคือความตายเสาร์ก็คือขยะดวงนี้จะรุ่งจะรวยจะมั่นคงท่านต้องทำในของตายที่ไม่มีวันตายผมพูดให้ท่านงงใช่ไหมคืออะไรครับของหมักของดองโดยเฉพาะผู้ที่คิดสูตรสุราวิสกี้บลันดีต้องเป็นคนที่มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนมรณะที่ผ่านมาเนี่ยทำงานมาหลายอย่างไม่ประสบความสำเร็จไม่รวยสักทีหนึ่งมีแต่หนี้แต่สินให้ท่านจับงานในลักษณะนี้ครับและถ้าเป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจล่ะ ถ้าเป็นข้าราชการครูอาจารย์ก็เลือกสอนวิชาเกษตรพฤกษศาสตร์ถ้าอยู่หน่วยงานก็ไปประจำหน่วยงานกรมทางหลวงกรมป่าไม้สำคัญคือคนที่เสาอยู่เรือนมรณะห้ามร่วมหุ้นลงทุนเด็ดขาด ต่อไปครับถ้าดาวเสาร์สถิตอยู่เรือนสุภะล่ะบริษัทนี้เขาทำธุรกิจกันรุ่งรุ่งรวยรวยท่านเข้าไปทำงานได้ไม่นานหุ้นส่วนในบริษัทเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขายหุ้นบริษัทเจ๊งกลายเป็นบริษัทล้างถ้าท่านเป็นนักเลงหัวไม้ไอ้แก๊งเนี้ยหัวหน้า11 มม.ทะลุคอไม่ตาย3574 นัดทะลุอกไม่ตายขับฮาเล่บิดฮาเล่ชนเสาเสาขาด2ท่อนไอ้นี่นอนโรงพยาบาล6 เดือนลุกขึ้นมาเดินปลอไม่ตายแต่ถ้าท่านเข้าไปร่วมแก๊งด้วยคุยเรื่องสนุกหัวเราะหน่อยหัวหน้าหัวเราะลุกขึ้นยืนลื่นล้มตึงหัวฟาดพื้นปึ้งตายเลยเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด แต่ข้อดีของดวงนี้คือไม่ว่าจะผ่านปัญหาอุปสรรคอุบัติเหตุโรคภัยอะไรก็ตามตายยากครับจะเป็นดวงที่อายุยืนบางท่านบอกคนอายุยืนดูที่ไหนดูที่หูบอกไม่ต้องดูดาวเสาร์ถ้าเสาอยู่สุภะเนี่ยเป็นดวงที่ไม่ตายครับผมนำเรียนท่านครับว่าในการวางดวงเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ลงเสาหลักเมืองวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลาย่ำรุ่งคือประมาณ 6 โมงเช้าผู้ที่วางดวงเมืองกรุงเทพมหานครเลือกเอาดาวเสาร์ไปอยู่กับดาวพฤหัสในเรือนสุภะครับสอง 238 ปีในวันนี้ล่วงมาแล้วครับเราผ่านภัยสงครามอะไรมาบ้างจากการปะทะสู้รบพม่ารามันเราก็ผ่านมาได้ลัทธิจักรวรรดินิยมครับฝรั่งเศสเอาเรือมาปิดอ่าวเรายิงต่อสู้กับฝรั่งเศสฝรั่งเศสยิงมาเรายิงไปตามบันทึกของหมอบัตเลนะครับฝรั่งเศสยืนหัวเราะกัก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 เพราะอะไรเพราะเรืออยู่ตรงนี้ปืนใหญ่ของประเทศสยามยิงป่ายซ้ายป่ายขวาไปแต่ถึงกระนั้นท่านผู้ชมฝรั่งเศสก็ไม่สามารถจะเอาแผ่นดินสยามไปเป็นประเทศราชได้อังกฤษบีบด้วยการออกสัญญาเบลริงให้เราสูญเสียสิทธินอกอาณาเขตก็ยังเอาประเทศสยามไปเป็นเมืองขึ้นไม่ได้บ้านเราทั้งหมดไปหมดแล้วครับ8 สิงหาคม 2508 วันเสียงปืนแตกวันประกาศภัยคอมมิวนิสต์มีการสู้รบใช้อาวุธกันมากมายประเทศไทยนั้นเป็นดินแดนสีชมพูแดงเถือกสู้รบกันแทบตายสุดท้ายมาสิ้นสุดที่คำสั่ง 66/23 65/25 ครับให้บรรดาผู้ที่มีแนวคิดในลัทธิสังคมนิยมคอมมิวนิสต์มาร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทยเห็นไหมฮะว่าประเทศไทยประเทศสยามนั้นผ่านศึกสงครามทุกอย่างมา238 ปีถ้าเปรียบเทียบดวงคนใครที่ดาวเสาร์อยู่สุภะตายยากครับท่านผู้ชมมีแต่ชาวบ้านเขาตายตัวเองไม่ตายนี่คือความเก่งความแกร่งในตัวของท่าน และถ้าพื้นชะตาของบุคคลใดดาวเสาร์อยู่เรือนกัมมะธุรกิจที่จะทำให้ท่านร่ำรวยมั่นคงต้องเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โครงการจัดสรรโรงแรมรีสอร์ทธุรกิจรับเหมาก่อสร้างการซื้อขายบ้านที่ดินกระทั่งทำบ่อดินหรือว่ารับถมดินแต่ถ้าเป็นลัคนาราศีกรกฎหรือราศีตุลดาวเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะอันนี้ถือว่าเป็นดาวเสียนะครับท่านจะต้องทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นธุรกิจมือสองที่เป็นธุรกิจมือสองรับซื้อขายเศษวัสดุรับขนถ่ายขยะหรือบริการรื้อถอน ถ้าดาวเสาร์อยู่เรือนลาภะลาภะเนี่ยคือโชคลาภหรือสิ่งดีที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดดวงนี้ครับเสี่ยงโชคไม่ค่อยเข้าชาวบ้านชาวเมืองเขาเล่นหวยถูกกันลืมลืมลืมแต่ดวงนี้ถูกหวยยากหรือคิดจะไปยึดอาชีพเล่นการพนันก็ร่ำรวยยากเช่นเดียวกันแต่ข้อดีของดวงนี้คือ เหมาะกับการขุดค้นหาสมบัติของหายหรือเปิดธุรกิจรับกู้ไฟล์จากคอมพิวเตอร์จากแท็บเล็ตจากมือถือสมมติว่าใครสักคนหนึ่งไปทำของหล่นในทุ่งหญ้าโอ้โหระดมพรรคพวกกัน 30-40 คนค้นหาทุกตารางนิ้วไม่เจอแต่ถ้าคนนี้เดินเข้าไปปุ๊บเขาจะเจอครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ครับต้องทำในสิ่งที่หายากอย่างเช่นพวกเหล็กไหลพวกของที่เป็นของมงคลที่มีชิ้นเดียวในโลกแล้วก็อย่างที่ผมเรียนทำธุรกิจสืบค้นหาเป็นพวกนักสืบดวงนี้จะประสบความสำเร็จครับ สุดท้ายครับท่านผู้ชม ดวงชะตาบุคคลใด ดาวเสาร์หมายเลข7อยู่ในเรือนวินาศหลังลัคนา อันนี้เข้ากฎโหราศาสตร์ลบกับลบเป็นบวก วันนี้คุณอายุเท่าไหร่ฐานะการเงินเป็นอย่างไรไม่ใช่ปัญหา สิ่งสำคัญคืออย่าทำตัวเป็นเด็กครับ วันนี้อายุ 60 แล้วยังพูดแทนตัวเองกับคนรอบข้างว่าหนูอยู่ ชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จ เสาอยู่เรือนวินาศต้องทำตัวให้เป็นคนสูงอายุสูงวัยอายุ 20 กว่าวางมาดเหมือนคนอายุ 35-50 เร่งปฏิกิริยาให้เป็นคนแก่ โดยไม่ต้องไปทำหน้าแก่นะครับ ท่านทำอย่างนั้นท่านจะประสบความสำเร็จเร็ว แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ทำอะไรเลย ปล่อยไปวันๆหนึ่งอย่างไรเสียเมื่อท่านสูงวัยขึ้น ท่านก็จะมั่นคง นี่คือกฎโหราศาสตร์ที่บอกว่าเสาอยู่ในเรือนวินาศลบกับลบเป็นบวก นี่คือดาวเสาร์12 ตำแหน่งครับ ท่านผู้ชมครับผมนำเรียนท่านว่าการนำเสนอความรู้โหราศาสตร์ของผมนั้น มีทั้งการยกเสิร์ฟให้ท่านได้รับรู้เป็นเหมือนการตักข้าวให้ท่านได้รับประทาน และเป็นการแนะนำให้ท่านเหมือนการปลูกข้าว เพราะฉะนั้นคลิปในช่อง SomjateChannel จะมีทั้งความยากความง่ายสลับกัน แต่ถ้าท่านติดตามรับชมอย่างต่อเนื่อง ผมเรียนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์กับท่านแน่นอน ทั้งหมดนั้นเกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานของผมกว่า 20 ปีครับ ดังนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม เรียนแนะนำว่าให้ท่านรีบกดติดตามและตามมาติดๆ กดรูปกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วยครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้ให้ ทุกคลิปเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้ท่านได้รับชม เพราะผมเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าความรู้ประสบการณ์ที่ผมค้นพบมานั้นเป็นประโยชน์กับท่านแน่นอน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู